เกิดเป็นเชื้อชาติแฮงอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ อย่าสุไลลืมถิ่นพงพังพี่น้องเก่า อย่าสิลืมรากเหง้าเดิมเค้าเก่าหลัง กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 18 กันยายน 2565 กับสภาพอากาศฝนตกสลับกับอากาศร้อนในภาคอีสาน สำหรับคลิปนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศของคำผุนร่วมมิตรที่เปิดวงมื้อแรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่โรงเรียนบ้านโนนสะอาด กับบรรยากาศฉากแสงสีเสียงสุดอลังการ มีไลฟ์สดให้ชมฟรีสำหรับแฟนคำผุนร่วมมิตร เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็บอกได้ว่าคำผุนร่วมมิตรปีนี้มาดี ลบคำสบประมาทจากฤดูกาลที่แล้วที่มีดราม่ากันตลอด บอกว่าคำผุนร่วมมิตรบ่มีคอนเทนต์ใหม่ ชุดก็ชุดเก่า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทางหัวหน้าวงเพิ่นก็บอกว่า จากสถานการณ์โควิด การสิเปลี่ยนแปลงหยังต้องใช้ทุนหลาย บ่ว่าชุดฉากแสงสีเสียง ในสถานการณ์ที่บ่มีความแน่นอนในฤดูกาลที่แล้ว ถืกคำสบประมาทไปหลายสำหรับคำผุนร่วมมิตร ปีนี้ก็ฟื้นศรัทธาของแฟนๆ FC ของคำผุนร่วมมิตรในหมอลำเรื่องต่อกลอน เป็นโชว์พระธาตุนาดูน ทั้งชุดฉากแสงสีเสียงใหม่ โชว์ใหม่ อลังการ เปลี่ยนแปลงไปหลายสำหรับฤดูกาลนี้ของคำผุนร่วมมิตร เรื่องระบบเสียงบ่ต้องห่วง ขึ้นชื่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับวงคำผุนร่วมมิตรในด้านเครื่องเสียง แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลายที่สุดก็คือโชว์และก็ชุดการแสดง ศิลปินนางเอกโตโชโรง บาส ปฐมนันท์ นิว มุกดา ก็แสดงได้สมบทบาท ลำเรื่องต่อกลอน ก็ถือว่าอนุรักษ์วัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานเฮาได้ดีคือเก่า สมหมอลำที่สืบทอดกันมายาวนาน ปีนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงกันหลาย เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก็ตามกันไปยาวๆ ปีนี้มาดี คิวของคำผุนปีนี้ก็น่าสิยาวเหยียดบ่แพ้กับวงอื่นคือกัน ก็ตามให้กำลังใจกันต่อไปสำหรับวงที่เปิดฤดูกาลเป็นวงที่ 2 ที่ 3 ถัดจากปฐมบันเทิงศิลป์ มาชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนของคำผุนร่วมมิตรในการเปิดวงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา บรรยากาศสุดอลังการส่ำใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
มาเด้อฝันเอ่ย ฝันที่เพพังม้าง ไปหลงทางอยู่ไส เอิ้นเอาความฝัน